สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ ทักทายพี่น้องกับบรรยากาศตอนบ่ายๆในอิสราเอลครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาช่วยการช่วยงานครับ ทางโมชาบสดิโมเช่ครับ มาตัดองุ่นพันธุ์กาล่าครับ ผมเห็นอันนึงแล้วผมคิดเสียดายครับพี่น้อง เห็นองุ่นครับที่เพิ่นตัดถิ่มไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ องุ่นที่เพิ่นตัดถิ่มนี่ มันหลายกว่าฮอดตัวที่เพิ่นเอาครับพี่น้องเบิ่งครับกองงวกเลยครับนี่ คือว่าองุ่นที่มันเน่านะครับ มัน สภาพบ่ดีนะครับเนาะมันมันม่วมมันเหี่ยวครับ นี่ครับ เวลาเราบีบเบิ่งมันสินุ่มๆนะครับ ก็คือเพิ่นบ่เอานะครับเพราะว่าประเทศนี้เพิ่นเน้นคุณภาพเป็นหลักนะครับ พี่น้อง มันม่วมมันเน่า นี่ครับ หลายครับกองพูนๆเต็มพื้นไปเบิดครับนี่ นี่ครับ ผมว่า เอานี่ถิ่มนี่หลายกว่าเอาครับนี่ แม่นเบิดเลยครับนี่เต็มพื้นเลย สำหรับมื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับ ในสวนองุ่น กาล่าครับ อันนี้ก็คือเพิ่นตัดเบิดเรียบร้อยแล้วครับ ตัดเบิดเรียบร้อยแล้วคือว่าคลีน คลีนเบิดแล้วครับ ตัดเกลี้ยงเลยครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งตัวที่เพิ่นยังบ่ตัดครับนี่ ดกครับพวงใหญ่ยาว ยาวงามครับ นี่คือร่องที่เพิ่นยังบ่ตัดครับพี่น้อง บรรยากาศการทำงานในสวนก็ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องชาวอาหรับเฮาก็นั่งพักผ่อนครับ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องทาง ประเทศไทยเฮา ร้อนอยู่บ่ครับ ลูกหลานทางอิสราเอลทางพี่คือร้อนแท้ครับ มันมันดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันบ่นี่ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ให้พี่น้องชมบรรยากาศเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวอังสิพาไปเบิ่งหยังนั่นก็ คอยติดตามนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามาเบิ่งครับผม ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ